สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Read for Life Podcast มาเพิ่มพลังใจดีๆ ไปกับหนังสือดีๆ ด้วยกันค่ะ ที่นี่เราจะมาเล่าเรื่องจากหนังสือดีๆ ให้ฟังกันแบบสบายๆ เติมแรงบันดาลใจและพลังใจเล็กๆ ให้คุณในทุกวันค่ะ วันนี้อยากชวนทุกคนมานั่งฟังกันเพลินๆ กับหนังสือเล่มหนึ่งที่บอกเล่าเรื่องราวที่ทั้งน่าสนใจและให้กำลังใจมากๆค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า คุณคือพลาซีโบ เขียนโดย Dr.Joe Dispenza มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นเรื่องราวอาจจะสะเทือนใจนิดๆนะคะ แต่ภายหลังจะพบแรงบันดาลใจค่ะ เพื่อนๆลองนึกภาพดูนะคะ ถ้าวันหนึ่งหมอบอกคุณว่า คุณอาจไม่มีวันเดินได้อีกแล้ว ชีวิตหลังจากนั้นจะเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับ Dr.Joe Dispenza เขาประสบอุบัติเหตุรถชนจนกระดูกสันหลังหักหลายข้อ คำตอบจากแพทย์ก็คือ การผ่าตัดใหญ่ที่เสี่ยงสูงมาก และผลลัพธ์ก็ยังไม่แน่ว่าจะกลับมาเดินได้อีกหรือไม่ แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขากลับเลือกทางที่ต่างออกไปค่ะ เขาเชื่อมั่นว่า ถ้าจิตใจมีพลังมากพอ มันก็สามารถซ่อมแซมร่างกายได้ ทุกๆวัน ดร.โจจะนั่งสมาธิ หลับตา และสร้างภาพในใจ ว่ากระดูกแต่ละข้อกำลังกลับเข้าที่อย่างสมบูรณ์ เขาทำซ้ำๆอย่างมีวินัย จนในที่สุด สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นจริงค่ะ เขากลับมาเดินได้โดยไม่ต้องผ่าตัดเลยค่ะ ประสบการณ์ครั้งนั้นไม่ได้แค่ช่วยชีวิตเขา แต่มันยังเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นคว้าที่เขาเอามาเล่าไว้ในหนังสือเล่มสำคัญ คุณคือพลาซีโบ หนังสือที่ชวนเราตั้งคำถามว่า จริงหรือไม่ที่ความเชื่อเพียงอย่างเดียว ก็สามารถเยียวยาร่างกายและชีวิตของเราได้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า ยาหลอก หรือ placebo effect มาบ้างใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาลองฟังกันว่าทำไมสิ่งเล็กๆ อย่างความเชื่อในใจเราถึงทรงพลัง แล้วเราจะเอาไปเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง เริ่มจากเรามาทำความเข้าใจกับคำว่ายาหลอกกันก่อนเลยค่ะ ยาหลอกคืออะไร ยาหลอกก็คือเม็ดยาที่จริงๆ ไม่มีตัวยารักษาเลย อาจจะเป็นแค่น้ำตาลหรือแป้ง แต่พอให้คนกินเข้าไป แล้วบอกว่านี่คือยารักษาโรค ร่างกายของเขากลับตอบสนองเหมือนกินยาจริงๆ เช่นอาการเจ็บป่วยลดลง ความเจ็บปวดเบาลง ฟังดูเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วมันคือวิทยาศาสตร์ค่ะ สมองของเราเชื่อว่ายานั้นช่วยได้ ร่างกายเลยทำงานตามความเชื่อนั้น หนังสือเล่มนี้ก็เลยชวนให้เรามองว่า ถ้าความเชื่อแบบไม่รู้ตัวยังส่งผลได้มากขนาดนั้น แล้วถ้าเราตั้งใจใช้ความคิด ความเชื่อ และจินตนาการของเราอย่างมีสติ จะเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดไหน Dr.Joeได้เล่าไว้ว่า สมองไม่สามารถแยกสิ่งที่เราจินตนาการกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้ค่ะ ถ้าเราหลับตาแล้วเห็นภาพตัวเองสุขภาพดี สดใส หรือประสบความสำเร็จ แล้วทำซ้ำๆ ร่างกายกับสมองจะตอบสนองตามภาพนั้นจริง ๆ ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ เราไม่ได้เป็นเหยื่อของชีวิต แต่เราเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเองได้ ผ่านความคิดและความเชื่อของเราเอง ในหนังสือคุณคือพลาซีโบของ Dr.Joeไม่ได้แค่เล่าทฤษฎีนะคะ แต่เขายกงานวิจัยและตัวอย่างจริง ๆ ที่ฟังแล้วน่าทึ่งมาก ๆ เลยค่ะ เช่น มีการทดลองกับคนที่ได้รับการผ่าตัดหลอก คือไม่ได้ผ่าตัดจริง แต่แพทย์ทำเพียงเปิดแผลเล็กที่เข่า แล้วเย็บกลับเหมือนผ่าตัดจริง ปรากฏว่าคนไข้จำนวนมากกลับรู้สึกว่า หายเจ็บ เดินดีขึ้น ทั้งที่ไม่ได้รับการรักษาจริง ๆ เลย สิ่งที่ทำให้เขาดีขึ้นก็คือ ความเชื่อของเขาเองค่ะ อีกตัวอย่างนะคะ เคยมีการทดลองให้อาสาสมัครชิมไวน์ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นไวน์แก้วเดียวกันทุกแก้วเลยนะคะ แต่คนจัดการทดลอง บอกว่าแก้วนี้ราคาถูก อีกแก้วราคาแพง ผลลัพธ์ก็คือ เกือบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไวน์ราคาแพงรสดีกว่า หอมกว่า มีมิติมากขึ้น ทั้งที่ความจริงมันคือไวน์เดียวกันเป๊ะเลย เห็นไหมคะ ว่าความเชื่อของเราสามารถกำหนดประสบการณ์การรับรู้ได้ขนาดนี้เลย พอฟังแบบนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า การจินตนาการภาพตัวเองในอนาคต ไม่ใช่เรื่องฝันลมลำแล้งค่ะ แต่เป็นการฝึกสมองให้เรียนรู้ล่วงหน้าว่า ฉันสามารถเป็นแบบนี้ได้ แล้วร่างกายก็จะค่อยๆเดินตามไปค่ะ แล้วในชีวิตประจำวันเราจะเอาแนวคิดนี้ไปใช้ได้ยังไงบ้างหรอ Dr.Joeก็แนะนำง่ายๆค่ะ เช่น ตอนเช้า ตั้งเจตนาเล็กๆ ก่อนเริ่มวัน เช่น วันนี้ฉันเลือกที่จะมีพลังและความสุข ระหว่างวัน ถ้าเครียดลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วเปลี่ยนความคิดลบให้เป็นความคิดบวกแทน ก่อนนอนลองทบทวน 3 สิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นวันนี้ แล้วจินตนาการตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ขอแทรกเรื่องเล่ายาหลอกแก้ปวดให้ท่านผู้ฟังได้เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเคสจริงในโรงพยาบาลเลยค่ะ ผู้ป่วยบางคนได้รับยาหลอกที่จริง ๆ แล้วไม่มีตัวยารักษาอะไรเลย แต่คุณหมอบอกว่านี่คือยาแก้ปวด ผลลัพธ์ก็คือคนไข้หลายคนบอกว่าอาการปวดทุเลาลงจริง ๆ นะ สมองของเขาหลั่งสารที่ช่วยระงับปวดออกมา เหมือนร่างกายตอบสนองต่อการรักษาจริง ๆ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากพลังความเชื่อล้วนๆเลยค่ะ
อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สนุกสนุกเลย มีการศึกษาพบว่า แม้ว่าเราจะไม่ได้รู้สึกมีความสุข แต่ถ้าเราลองฝืนยิ้ม สมองก็จะถูกหลอกว่าตอนนี้เรามีความสุขจริง ๆ แล้วมันก็จะหลั่งสารเคมีที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาได้ทันที เหมือนสมองกับร่างกายหลอกกันไปหลอกกันมา แต่มันได้ผลนะคะ ดังนั้นบางทีการยิ้ม แม้ในวันที่เราเหนื่อยๆก็อาจเป็นก้าวเล็ก ๆ ที่ช่วยเปลี่ยนอารมณ์ของเราได้เลยค่ะ ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าทำสม่ำเสมอ มันคือการรีโปรแกรมสมองและหัวใจของเราใหม่เลยค่ะ ข้อคิดหลักๆ ที่ได้จากหนังสือคือ ความคิดไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือพลังงานที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง เมื่อเราเชื่อบวกกับตัวเองและชีวิต ร่างกายกับสมองก็จะค่อยๆ เดินตามความเชื่อนั้น สรุปให้อีกครั้งนะคะ ข้อคิดหลักจากหนังสือคุณคือพลาซีโบ ความคิดคือยา สิ่งที่เราคิดและเชื่อสามารถส่งผลต่อสมองและร่างกายได้ จินตนาการไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน เมื่อเราสร้างภาพตัวเองในแบบที่อยากเป็น สมองจะตอบสนองเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว และค่อยๆ พาร่างกายเดินตาม เราไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นผู้สร้าง ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยสิ่งภายนอกเท่านั้น แต่เรากำหนดเองได้ผ่านความคิดและอารมณ์ที่เลือกโฟกัส ความเชื่อคือพลังบวก ถ้าแค่ยาหลอกยังรักษาได้จริง ความเชื่อที่เราสร้างขึ้นอย่างตั้งใจ ยิ่งทรงพลังยิ่งกว่า คิด เชื่อ เป็น นี่คือแก่นของหนังสือที่สรุปเป็น 3 คำสั้นๆ จำง่ายแต่ใช้เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ จำง่ายๆค่ะ คิด เชื่อ เป็น สำหรับฉันนะคะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บังคับให้เราเชื่อ แต่มันเหมือนเพื่อนที่ชวนเราลองเปิดใจว่า บางทีคำตอบที่เราหาตลอดมา อาจไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ในพลังความคิดของเรานี่เอง ฟังแล้วใครสนใจหนังสือก็ลองไปหามาอ่านได้นะคะ หากทุกท่านชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Read for Life Podcast ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตสาระดีๆ จากทางเราค่ะ หรือท่านใดมีข้อเสนอแนะอะไรอยากให้ทำสรุปแนวคิดหนังสือเล่มไหน ก็สามารถคอมเมนต์แจ้งไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาด้วยกันจนถึงตอนจบนะคะ Read for Life Podcast ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมเพิ่มพลังใจดีๆ ไปกับหนังสือดีๆ ในทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ